พี่น้องทุกคนมือน,นีจะมาแหนนั่งงานรายวันคือเก่าเดือพี่น้องม,มือนนี้มีงานเขามาทั้งหกงานเลยเนาะสำหรับพี่น้องกี่อยู่ในกรุงเทพที่อยากรายงานแม่บ้านหรือว่าพี่เลี้ยงน้องแม่บ้านแม่รัววนาะเมือนนี้มีเขามาหกงานเดือพี่น้องม,มาฟังกันเลยว่าสิมีงานอยู่แค่รเดย์เนาะงานที่หนึ่ง,งเป็นงานอาแม่บ้านพี่เลี้ยงนอ้องเงินเดือนแม่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานนี่แมนอยู่ล่างปางเนาะพคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เร้ออันนี้งานที่หนึ่งและงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ย ก่อนเห็ุงานนี้แมงอยูนุ่นทำบุรีเด้อพี่นอ้องในบ้านนี้มีกันอยู่สี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงในงานที่สามมันนี้เป็นงานแม่บ้านที่เลี้ยงน้องอีกเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทก่อนเห็ุงานนี้แมอยู่ชมพูท่อนสายสองเด้อในงานที่สี่นี่เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนแมงหนึ่งหมื่นสามพันบาทควรเห็ุงานนี้แม่อยู่ห้องรอหาสิบหาเนาะ และงานที่หานี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงนองเงินงเดือนแมงหนึ่งหมื่นหกพันบาทบอนเห็นงานนี่แม่อยู่สม,มุดปาก,การเดินผีนอ้องงานสุดท้ายงานที่พกอันนี้ต้องการแม่บ้านแม่ควัาคนลา่างหนึ่งตำแหน่งเนาะพอคนถี่เห็นอาหารไทยได้หรือว่าเห็นอาหารอีสานได้เนาะ mm hmm. เห็นได้ดีต้องการหนึ่งตำแหน่งเนาะเงินงเดือนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนเห็นงานนี้แม่อยู่สว่วนรุมเด้อพีนอ้องสำหรับคุณได้ที่อยากได้งานไหก บอกไปสมาร์กันเดิน์จรจะรัดสนิดรวบแปดสิบหนึ่งเดินทุกคนสำหรับวันนี้สบายดี